พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆพี่ไม่ได้แพ้
ตายแล้ว
แต่พี่ออมให้
อื้อหือน็อกได้ไงวะ
สี่สี่เหรอ
ใช่ไอ้ตรงที่ไอ้ตรงนั้นอ้วนยิงน็อกอะตายยังอะ
ตัวที่ผมนี่
ที่เดียวกันเปล่าวะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
โดนโดน
ไป
น็อกหมด
น้องสองตัว
ตาย
ปั๊ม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 
เห็นไหม
ตายแล้วยังตรงเนี้ย
ยังน็อกอยู่
น้องน้องน้องเฉยๆสองตัว
สโมกสโมกตัว
ตายหมดอ่ายังยังยังมีหน้า
ตายหนึ่งตัว
หินนี้ตัวหนึ่งหินมักเหลืองตัวหนึ่ง
อยู่หิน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  โอ้ยอยู่ตรงผมตัวหนึ่ง
โดนเหรอ
อืม
หลังหลังหลังเออหลังตัวหนึ่ง
ไกลไหมไกลไหมไกลไหม
ไม่ไกลติดแฟตมันติดแฟตอยู่ลงไปแล้วมันติดแฟตลงไปแล้ว
เอาไปเลย
ข้างหน้าเลย
โอ้โห
นี่ไงโดน
มาร์คโดนไอ้เหี้ยมาร์คติด
ไม่ในบ้านมีเนี่ยผมได้ยินเสียง
ในบ้านยิงปืนแก๊ปอยู่เนี่ย
เออในบ้านมี
นี่นี่บนเขานี่
เออในบ้านในบ้านก็มีในบ้านก็มี
สามตัวนี่นี่
ในบ้าน
หมาเขียว
เออเขาเขากูรู้แล้วเขากูรู้แล้ว
ในบ้านมีลูกโม่เสียงลูกโม่ใช่ไหม
มันมียิงลูกโม่เล่นอยู่ในบ้านนี่ใกล้เราเนี่ย
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่นี่ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมไฟแทงกลมแล้วเห็นไหม
เนี่ยคือแล้วเนี่ย
หลังโบสถ์เล่น
ไม่น็อกเฉย
น็อก
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
อยู่นี่ตัวนึง
น็อก
ชิดละชิดละเห็นละ
มีตัว บนเนินชิดนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เนินขวา มาเดี๋ยวบนเนินมีคน ซ้ายน็อกมันวิ่งออกซ้าย
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
โอ้โห นั่นน่ะ
น็อก
หลังหลังหินอีกตัวหนึ่ง
มีตัวมีตัว
โอ้มันยิงไปที่นู่นนี่หว่า
เฮ้ยเฮียมอต้าลงตรงนั้นพอดีเลยนี่ว่า
เออ
ตายไหมนะ
มันยิงจากโบสถ์
โอ้
จุดชมพูจุดชมพู
<laughs> ไม่ได้
ตี
จุดชมพูจันทร์อีกทีเดียว
แดกกูหรอก อืมอืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
มอต้าเกือบตรงเลยไอ้เหี้ยของใครยิง
อืมยิงจากโบสถ์ยิงจากโบสถ์
เนี่ยแม่งโคตรแม่นน่ะ
หมดหน้ามึงสโมกพวกมึงอะ
น็อก
สวย แม่งยิงมั่วน็อกเฉย Aoffer
ไม่ไม่ผมก่อนผมจะสมอง
เขาเห็นเขาเห็น
เอาเหรอ เฮ้ยมันต้องเข้าปะน่ะ บ้านบ้าน ไอ้เหี้ยบ้านมีตัวด้วยไอ้สัตว์
แล้ววงเจ็บเลยนะวงเนี้ย
รอรับพวกขบวนนี้ขึ้นขึ้นมาเล่นบะ
โดนโดน
อือหือ
อะไรยิงกูสองนัดล่วงอ่ะ ปื้งปื้ง
ปืนอะไรวะน่ะปืนอะไรยิงก่อนอะ
เอ ยู จี
เฮ้ยข้างบน ตรงน้องมันมีตัว
เห็นแล้ว
เอา
โคตรเจ็บอะ
น็อก
อื้อหือเข้าวงไปก่อนเลยเข้าวงไปก่อนเลย
ไม่ทันว่ะ
ไม่ทันไม่ทัน
รอไม่ทันหรอก
อ่า
โอ้
เจ็บทั้งคู่เลยนะ
ย
มันจะสโมกวิ่งลงมันจะสโมกวิ่งลงตรงเนี้ย
ต้องไปรับหลังก่อนไม่ใช่นะ
เอาหลังสวนน็อกหลังสวนน็อกตัวหนึ่งข้างบนน็อก
อืม
ตัววิ่งเข้าผ่าน สวย
น็อกหนึ่ง
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
วิ่งออกซ้ายไปตัวหนึ่ง
น็อกน็อก
น็อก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 
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
ตัวบ้านยิงดากชิบหาย
มีล่างอีกตัวนึง
หมดแล้วหมดแล้วข้างหลังหมดแล้ว
<laughs>
ข้างหลังอะนะ
อืมหมดแล้วตายหมดเลยขึ้นตายแล้ว
โอเค
ผมยิงตัวสุดท้ายนอกวงพอดี
บ้านบ้านบ้าน น้องถามว่าเข้านี้ต้องแนะนำตัวไหมครับ ผมอายอ่ะ
ชื่อ
อ้าว
อายุ ผมอาย
ก็เล่นเกมคนเดียวไปสิจะมา เข้าสังคมทำไมล่ะทั้งนั้น
เฮ้ยตรงผม
บอทแล้วเดี๋ยวยิงอย่างนั้นอ่ะ ก็แม่ง พักหนึ่งฮือ โอ้โหดูเสียงปืน
หุย วี เอส เอส ของแท้
ของโปรดประโยชน์เยอะ
เฮ้ยน็อปลง
เอ้าตอนนี้กลายเป็นดีดจมูกพูดแล้วเหรอ
มันบอทนะมันไม่มี skin เลยนะ ไม่บอทไม่บอทไม่บอทวนว่ะ
บอท
ไม่บอท
วนลง
วนวนวน
วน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 
แต่ skin ไม่มีเลย
อ๋อ ลงหน้าผม
ในโกดังปะ
เฮ้ยมีแต่ระเบิด
หน้าผมหน้าผมเอ่อในกระดังเอ้ยนอกนอกนอก
เวียงแม่งเลยหนึ่งที
น็อปบนหลังคาตัวหนึ่ง
น็อก
บอทเปล่า
รู้แล้วใครปาไฟไปตรงนี้
มีมีอีกมีอีก
ผมผมผมไปเมื่อกี้
มีอีกมีมีอีก ซ้ายผม
มันทำไมโลกมันไม่มี skin ทักแอะเลยอะ
เล่นใหม่เปล่า ทำไมขึ้นไม่ได้วะ
โอ้ยบอทแล้ววิ่งอย่างเงี้ย
บอทไหม
ดูยืนทึ่มอยู่หน้าประตูเนี่ย
ไม่ใช่ บอท
ตัวใหม่มาเสมอเปล่า
แต่แต่แต่สองตัวไม่ใช่บอท
หัวฟูมาเชียวน็อกสอง
เฮ้ยมีเป่าเด้า
แม่ทรงผมแอฟโฟเลย อยู่กับเราเนี่ยตัวหนึ่ง
อยู่ในบ้านใช่เห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เก็บของมาเพลินๆมา
โดนไปหนึ่งเม็ด อีกหนึ่งเม็ดน็อก
อื้อหือยังโหด
ตรงไหน
ข้างบ้าน
ว้าว
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
เปิดปืนผิด
ได้ปืนขี้กระโหลยอีกอะ
ปืนอะไรโอ้โหของดี
คาเลยอะ
ปืนอะไรวะ
ไม่รู้
ว่าโดนตัวไกลยิงงั้น
หาตัวไม่เจอ
หน้าหน้าเบอร์สองอะหน้านาออฟอะ
น็อกละน็อกละ
โอ้โดนออฟลัดเฉยเลย
ฮะ
สายยิงหัวไว้น่ะ
ไกลปะน่ะ
อยู่บนหลังคาโบสถ์อะ
นาออฟขวามือมีนาออฟขวามือ เออเปิดเขายิงกกหู ต้นไม้นี่นี่ต้นตะบองเพชรวิ่งฟรีน่ะ
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย ว้าว
ไอ้เหี้ยแม่งเนียนเลย นอนเป็นงูนะมึง